ทุกคน สวัสดีค่ะ รู้ไหมวันนี้ หิมะตกที่ฟลอริดาค่ะ Hi guys, guess what? หิมะตกที่ฟลอริดาค่ะ Snow is snow is snow in Florida. ดูรถ ATV มากกว่า 4 นิ้วแล้วนะคะ ประมาณ 5-6 นิ้วแล้วนะคะ This is more than 4 inches already. We just break the record. เราก็ทำสถิติได้นะคะ Snow หิมะตกสูงที่สุดในฟลอริดาตอนนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นพยากรณ์อากาศของ Santa Rosa Florida อาทิตย์นี้นะคะ และขณะนี้เราก็ได้ทำสถิติใหม่ ที่มีหิมะตกสูงที่สุดในรอบหลาย ๆ ปีใน Santa Rosa Florida นะคะ ตั้งแต่พศ 1985 และหิมะก็ไม่ได้ตกทุกปีด้วยนะคะ นาน ๆ ทีตก This is the forecast for Santa Rosa, Florida. As you see, we break the new record for the highest snowfall since 1985, and it doesn't snow every year. ยินดีต้อนรับสู่รัฐฟลอริดา มกราวันที่ 21 ปี 2025 Welcome to Florida, January 21st, 2025. หิมะตกค่ะ Snow. So we decide to go out and check around on the road in case someone needed help and show us and give you guys some update. เราก็จะออกไปดูถนน ไปดูเพื่อนบ้าน หรือถนนอาจจะมีใครที่ต้องการความช่วยเหลือบนถนนนะคะ น้ำในคลองก็แข็ง The canal is frozen. Snow everywhere on the road. หิมะก็เต็มถนนเลยนะคะ วันนี้เราก็เอาน้องรถกระบะยักษ์ขับเคลื่อนสี่ล้อมาเปิดทางให้เพื่อนๆบ้านนะคะ Today we take a monster truck to open the roads for a neighbor to drive and to see if anyone need help. เราก็ดูว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือไหมคะ ดูหิมะเยอะมาก ท่วมรองเท้าเลยนะคะ ทุ่ม 20 หิมะยังตกแรงเลยค่ะ แล้วก็จะตกไปจนถึง 3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตนะคะว่าเป็นไง So 7:20, still snow heavy. We'll update you guys tomorrow.